สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแซบนัวครัวอีนางทิพย์ครับผมมื้อนี้ ผมสิมากินข้าวสู่ฟังบัดนี้ อีนางทิพย์กำลังยากอยู่พุ่น บ่ได้เซาเมื่อยบ่ได้เซาซบเซาปาก ก็เลยว่าสิขอทำหน้าที่การแสดงด้านหน้าเวทีคนเดียวครับมื้อนี้ ถ้าฟังเสียงเอาเดี๋ยวเพิ่นว่างเดี๋ยวเพิ่นสิย่างมาครับมากินข้าวนำกันครับผมครับ ผัดกะเพรา พี่ตะวันจัดให้ครับไข่ดาวสองหน่วยมาครับกินข้าวนำกัน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการช่องแทบนัวครัวอีนางทิพย์ของเฮาพี่น้อง
โอ้โทรศัพท์น้อง
แม่เฒ่านั่งอยู่ข้างหลังสวัสดีนะครับ
โอ้ยเพิ่นเลยบ่เห็นหัวสวัสดีค่ะ
ทำการแสดงผู้เดียวครับพี่น้องมื้อนี้
แสดงไปแล้วบางนึงแม่เฒ่า บ่ตั้งกล้องบ่ทัน หิวหลาย
มีมันหลาย
ค่ะ
มาครับ
ช่วงนี้กินข้าวแซ่บแล้วหนักตัวโสดซะ
เพิ่มความนัวจักหน่อยก่อน นี่มันยังคัก ขณะนี้ถ่ายคลิปเป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบสองนาที แต่ว่าเป็นข้าวเช้าเด้อครับพี่น้อง
นี่ละต้มปลาแดกบองมื้อเช้า
กินข้าวก็กินยากจักหน่อย แต่ว่าก็กินคือเก่าครับหิว อืม อืม แซ่บ มันยังมาอีก รถมาส่งของครับพี่น้อง
โออิชิบอกครับพี่
โออิชิโออิชิ
โออิชิพี่ตรวจสอบโออิชิให้แน่
อ่ามีโปรโมชั่น เผื่อสนใจเนาะ ซื้อหกลิตรกับแสงนิดอย่างละสองขวด
อืม
ได้เหล้าขาวขวดน้อยขวดหนึ่งฟรี
อืม เพิ่นมาส่งของพี่น้องกำลัง
ได้ครั้งเดียวนะคิวเดียวครั้งเดียว
ระบุรายการของกันอยู่ สุดยอดเลยแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ แนวบ่เคยเฮ็ดเนาะ
กดปานใดกับปั้นเขาใส่น้ำรถ
เมื่อติดตามกันเนาะเดี๋ยวไปซัก
อืม แซ่บ <laughs>
เออ แม่เก็บผ้าบ่ เก็บผ้าบ่ แม่นไปเย็บผ้า
พี่น้องก็สิได้ยินเสียงขวดโคกไปด้วยเนาะ
ปวดโคกดังดังพี่น้อง
อืม
จ้า
เห็นขาบ่พุ่น เบิ่งแล้วแน่พุ่น
แม่ค่ะตำบักยง
ทวนๆอยู่ครับ ทำหน้าที่การแสดงก่อน เละกินข้าวแล้วผมก็จะไปเอาของลงจากรถ ของลงจากรถแล้วก็สิให้แม่ กับพี่หนุ่มไปซื้อของมาให้อีกครับ
เอาถุงรุ่นหน่อยมีอีกอยู่ตลก มันคือใหญ่แท้ถุงนี่ เออ โอ้เออ ว่าตีแย่ถุงเลย
ยำยากคือเก่าพี่น้อง แต่ว่าก็ หิวกินได้เบิดคือเก่า <laughs> พี่น้องคิวถ้วยมาซอย ขนของคือเก่าครับพี่น้อง คือทางไกลทางไกลมาเด้อครับกินข้าวนำกัน ผัดกะเพราก็เป็นเมนูทางเลือกที่ดีคือกันอีกอย่างหนึ่ง แซ่บ เออทางในวัดก็อัน ทวนทวนอยู่อัน <laughs> เพิ่นกำลังเพิ่นจ้างพระมาเทศน์ เพิ่นมนต์พระมาอัน เทศน์ให้พี่น้องผู้เฒ่าผู้แก่ฟัง
มาเทศ
เทศน์บุญ วัยรุ่นคือผมก็ได้ฟังนำ ดีดี อืม ฝีมือไอ้ตะวันก็สุดยอดคือกันครับ
ยายดูเห็นกูยัง
แซ่บ มากครับพี่น้อง
โอ้ยเหี่ยวเอาน้ำโยมันบ่
เป็นไหนว่าน้ำปลาคือบ่พอรักเกลือปะ
เอาไปที่ซาเนี่ย เอาขวดน้อยไหม
กินข้าว เออสี่หกเก้าเก้า อันนี้ไอติมโบราณซื้อไว้ละลายเบิดแล้วพี่น้อง สิจะซดน้ำกินแล้วบัดนี้
ไม่ใช่ไงเด้อแม่ เออมันแล้วสิเขาอีดีแล้วหวานใช่ไหม
อืม นัว แซ่บ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ อัน ช่วงนี้ทางช่องเฮาก็ วุ่นวายอีหลีครับ แต่ว่าคิดฮอดคิดถึงคือเก่าก็พยายามเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงมา ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า น้องคิดฮอดห่วงหาอยู่นี่ บ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ก็คิดนำอยู่หั่นโอ้ แต่ว่าได้อ่านอยู่เด้อครับอ่านอยู่ ขอโทษขออภัยหลายๆ อืม แม่เพิ่นถ่าย อยู่ด้วย มานั่งนี่ดู แล้วสวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ให้นี่
นั่งเป็นเพียน
นั่งบอกอยู่ผู้เดียวมันเหงาพี่น้อง เอิ้นน้องมาเป็นสักขีพยาน
ครับพี่น้อง
อ่าอยู่ถ้วยมาเฮ็ดหยังบ่นี่อ้ายเอิ้นมาเฮ็ดหยัง
มาขนของลงรถไฟให้
น้องทำการเตือนบ่
ตื่นด่วนแล้วเอื้อย
ตื่นโดนแล้ว แต่ว่านอนเล่นต่อ อ่ามาแล้วพี่น้องเจ้าของช่อง
สวัสดีค่ะ เมื่อยแล้วพี่น้องล่ะ
อืม
เมื่อยเมื่อยแล้วพี่น้องล่ะ
อืม
มาอิ่ม อืมน้องของเราบอก น้องนั่งเบิ้ง น้องนั่งเบิ้งน้องอาย
กระสร้างเด้อบ่ให้กินน้ำเด้อ
อืม
เออมานั่งเบิ่งซื่อ
แต่ฟังเนาะ
ไปซื้อแต่สองใบ
พี่นุ่มก็แม่ไป พี่นุ่มก็แม่ไปซื้อของ
จ้า
นี่เพิ่นเขาขนลงนี่ เพิ่นก็สิไปซื้อรอบสอง ขนลงแล้วก็สิ มาแยกของ แยกแล้วแล้วจังสิเอาจัดเข้าหม้อง ยามเอาขึ้นชั้นมันจังสิ รู้จักว่าอันใดอยู่หม้องใดอยู่กล่องเดียวกันนะเพราะว่าเขาจัดใส่กล่องมาให้มัน
โอ้ย
มันมั่วครับพี่น้อง
ถุงก็อันนี้ ไง
อืม
อยากฝากกินเด้
ไอติมเพิ่นละลายซื้อไว้แต่โดนๆ เป็นน้ำลงอยากฟาดทิ่มได้ว่ะ ได้หยังกินอยู่หั่น
แล้วเราสีเดี๋ยวพวกนี้หมด
ได้ข้าวผัดครับอ้าย
ข้าวผัด
ครับ
ว้า ข้าวเช้าพุ่นบ่
แม่นครับ
เอาสวยบ่ทันได้กินติซั่น ฮ้วย
ร้อยสามห้าร้อยสามสอง
เบิดถ้วยบักใหญ่หนึ่งอ้าย
บ่
กินเบิด
ตำหยังอยู่น้อ ลูกค้าเข้าอีกแล้วครับ อื้อหือ ตำทะเลออกอีกแล้วครับ ขายดีที่สุดกับตำทะเล กับตำกุ้งสด รองลงมาก็เป็นตำมั่ว มื้อนั้นอยู่ด้วยสั่งซื้อกินตำหยัง
ตำกุ้งสดครับ
นั่นเป็นได
สุดยอดอ้าย
สุดยอดที่เด็ดเลยมา
แกะลงปั๊บเผลอบ่ทันโดนเบิด
ทั้งแจกทั้งแถมมื้อนั้นสั่งจักโมง สี่ทุ่มบ่
สามทุ่มครับอ้าย
อืมสามทุ่มกว่าครับ
สามทุ่มครึ่ง
ครกสุดท้าย จัดไปให้น้องชาย กินหยังมาหั่น
กินกาแฟ
กินกาแฟ เมื่อคืนนอนจักโมงสงสัยหนักเลยนี่
นอนหกทุ่มครับ
เฮ็ดอิหยัง
ไปหา รุ่นอ้ายเพิ่นอยู่คำม่วงครับ
ไปหาหมู่บ่อืม
ฮอดบ้านห้าทุ่มครึ่งนอนหกทุ่ม
อืม เดี๋ยว ตื่นน้ำปลาก่อนพี่น้อง ตำบักหุ่งขายดีดี สุดยอดอีหลีว่ะ บัดเรือร้าน เดอะฟันโฮม คือ มื้อนี้อีนางทิพย์สิแซง เดอะฟันโฮม เด้อมื้อนี้ กำลังแข่งยอดขายกันเป็นคู่แข่งกัน เปิดร้านหันหน้าใส่กันเลยครับ ตายแล้วบัดนั่งอยู่ซื่อแนมหน้ากัน <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆสำหรับการติดตาม ช่องแซบนัวเด้อครับเด้อ เฮาก็ เฮ็ดด้วยใจ ยากปานใดก็ได้เฮ็ด ขอบคุณพี่น้องที่ยังมั่นแก่นเนาะคิวถ้วยเนาะ
ครับ
<laughs> ขออยากกินอีกจักคำก่อน แซ่บหิวข้าว เดี๋ยวลาพี่น้องไปก่อนเดี๋ยว จั่งใดเดี๋ยวเรา อัดคลิปลงให้เบิ่งอีกตอนนี้ช่วงกลางเว็นนี่ยุ่งแหน่จักหน่อยครับ ก่อนหน้านั้นยุ่ง ยุ่งนำขาย ตอนนี้ยุ่งนำลงของสต็อกของบัดนี้ ก็เลยให้น้องมาซอยนี่แหละครับ อันเนี้ยไปรอบสองคือจั่งบอกไปข้างต้นตอนแรก ก็สำหรับคลิปนี้เราก็สิ ลาพี่น้องไปก่อนเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกันเด้อครับสวัสดีครับ